วันนี้มีการบ้านอะไรบ้างวะ
มีคณิตเนี่ยอาจารย์เติร์กอ่ะ
เยอะอะ
อืม
ทำทันไหมเนี่ย
ทำไมวันนี้ครูดิวใส่เสื้อสีแดงจังอ่ะ
ไหนวะคุณดิว
น่ะยืนอยู่นั่นอ่ะ
เขาใส่เหลือง
เหลืองที่ไหนสีแดง
เหลือง
เอาอะไรมาเหลือง
นั่นน่ะเหลืองหมดเลยนะ
เป็นตาบอดสีหรือเปล่าเป็นหรือเปล่าเนี่ย
อะไรตาบอดสีคืออะไรเป็นยังไง
โรคตาบอดสีทางพันธุกรรมนะคะ เป็นภาวะที่เกิดจากเซลล์รับสีที่ดวงตาเกิดความบกพร่อง ส่งผลให้ผู้ป่วยไม่สามารถแยกสีได้ โดยแต่ละคนจะมีลักษณะของตาบอดสีที่แตกต่างกัน ตาบอดสีทางพันธุกรรมเป็นสาเหตุที่พบ ในผู้คนส่วนมาก มักจะพบผู้ที่มีตาบอดสีสีเขียวและสีแดงค่ะ เนี่ยรู้หรือยังว่าตาบอดสีคืออะไร
รู้แล้วค่ะ รู้แล้ว โรคตาบอดสีเกิดจากความบกพร่องของเซลล์รับรู้การเห็นสีภายในดวงตาหรือ photoreceptor ทำให้สีภาพที่เห็นมีความผิดเพี้ยนไปจากความเป็นจริง ตาบอดสีจากพันธุกรรมส่งไปยังรุ่นลูกหลานผ่านยีนด้อยบนโครโมโซม X อาการแสดงของโรคแบ่งเป็นสามระดับดังนี้ ระดับน้อย สีที่เห็นอาจไม่เหมือนคนทั่วไป แต่ก็สามารถบอกได้ว่าสีนี้น่าจะเป็นสีอะไร ระดับปานกลาง มีความสามารถในการแยกสีน้อยลง และระดับรุนแรง ความสามารถในการเห็นสี สีที่เห็นคือขาว ดำ และเทา ซึ่งอันนี้มีผลกระทบต่อชีวิตประจำวันอย่างมาก
แนวทางการป้องกันโรค การรักษาตาบอดสียังไม่สามารถรักษาให้หายขาดได้ โดยเฉพาะกลุ่มคนที่มีตาบอดสีจากพันธุกรรม เพราะเกิดจากการขาดเซลล์รูปกรวย โคนเซลล์ น้อยหรือขาดหายไป ซึ่งปัจจุบันยังไม่มีสิ่งใดมาทดแทนได้
อ๋อ เป็นอย่างนี้นี่เอง งั้นขอตัวลาไปหาหมอก่อนนะคะ